สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะคุยกับพี่สันสนธิบุญโยธยานและอาจารย์ต้อมสุทธิธรรมภาคเพียรเรื่อง ความเชื่อที่จับต้องได้ สิ่งหนึ่งที่เราคิดว่าเป็นความอัศจรรย์ของ พระธาตุลำปาง จังหวัดที่วัดลำปางหลวงที่เราเห็นผ่านกล้อง ผ่านรูเล็กๆแล้ว
ผ่านรูเล็กๆตรงช่องประตู
จงช่องประตูว่าเป็นพระธาตุ
ครับ แล้วก็ไปสะท้อนเงาอยู่บนผ้าขาว กลับหัว
กับหัว
ครับ
พี่สันสนธิครับ ที่นี่เราอยู่กันที่พระธาตุ
เชิงชุม
เชิงชุม ทำได้ไหม
ได้ครับ
เอ้าทำ
จริงๆเป็นวิทยาศาสตร์ครับ
ครับ
คือเขาเรียกว่า pinhole camera
ครับพินโฮนครับ
หรือภาษา pinhole ก็คือรูเข็ม
ครับ
กล้องเป็นกล้องรูเข็มครับ
ครับ
แต่เพียงแต่ว่าเราต้องมาคำนวณระยะโฟกัส
ครับ
ครับ
คือฉากเนี่ย คือคำนวณได้ครับว่าก็ใช้สูตรคณิตศาสตร์ จริงๆเดี๋ยวผมไปเปิดหนังสือก็คำนวณได้
ครับ
ครับ
เขาเรียกว่าตรงภาพตัวนั้นเนี่ยเป็น objective นะ ความห่างระหว่างรู กับผนังเนี่ย
มันควรเท่าไหร่
จะ ต้องคำนวณได้
ครับ
ครับ
เสร็จแล้วเนี่ย ภาพหัวกลับเนี่ยคือภาพจริง
ครับ
คือเหมือนกับกล้องถ่ายรูปสมัยโบราณจำได้ไหมครับกล้องถ่ายรูปสมัยโบราณเนี่ย
ครับ
มันจะกลับหัว
ใช่
คือมองแล้วกลับหัว
ครับผม
ครับ
นะเพราะเนื่องจากว่า รูของหน้ากล้องมันเล็กนิดเดียว
ครับ
ครับ
แล้วเขากลับหัวนะ
ครับ
ครับ
ฉะนั้น มาหลักการเดียวกันครับ
ครับ
ไม่ใช่มีที่นี่ที่เดียวนะที่อินเดียเขามีหลายที่
อ้าว <laughs> รับ
ครับคือ มันเกิดโดยบังเอิญครับคือคล้ายๆว่ามีรอยแตก
ครับ
อินเดียมี
มีครับแต่ผมจำไม่ได้
อีคิวซังก็ทำ
เออ
อีคิวซังก็ทำ
คือ ครับคือจริงๆแล้วเนี่ยเป็นเรื่องวิทยาศาสตร์
เออ
อ่า
กล้องรูเข็มเนี่ย เราสามารถผลิตขึ้นเองได้
ครับ
โดยการคำนวณระยะมัน
ครับ
นะแล้วคราวนี้ถ้าจะทำที่พระธาตุเชียงชุมเนี่ย
ครับ
ก็ทำได้ครับ
ครับ
แต่คราวนี้ว่า บ้านคนไหนเขาจะยอมผมวะเนี่ย
อ่า
คืออย่างนี้ครับผมต้องหาวันที่ดวงอาทิตย์นะส่องข้างหลังนะซึ่งจะตรงกับวันที่ผมคำนวณไว้นะ
ครับ
ครับ
คือตรงกับวันที่14 เมษายน
ครับ
ครับ
คราวนี้ ผมก็ต้องมาทำฉากแถวนี้แหละครับ
ครับ
บ้านหลังแถวเนี้ยนะ
นะ ครับคือจะต้องมีรูตรงนี้รูหนึ่ง
ครับ
ผมต้องไปเจาะข้างฝาบ้านใครสักอันหนึ่งนะ
ครับ
ฮะ
เสร็จแล้วผมต้องไปตั้งจอขนาดใหญ่ข้างหลังนั่น
ครับ
ครับ
เพื่อจะให้ รูปองค์พระธาตุเนี่ยคือมันเป็นเลขาคณิตนะ
ครับ
เป็นสามเหลี่ยมให้ลูกเข้าไปตรงรูนั้น
ถ้าเราทำอย่างนี้ได้บ้านใครอยู่ใกล้สถานที่ท่องเที่ยวสถานที่เราจะ
ครับ
ทำเลย
คือแต่ต้องมาคำนวณก่อนนะ
ใช่
ต้องคำนวณก่อน
ครับ
เพราะมันเป็นเรื่องของการโฟกัส
ครับ
ครับ
แล้วคราวนี้บ้านเนี่ยพอไหวอยู่ครับเพราะว่ามีบ้านเยอะแต่ตัวฉากเนี่ย
ครับ
มันต้องไปทะลุหลังบ้านเขาด้วย
ครับ
<laughs> มันจะยากตรงทะลุหลังบ้านเขา
เออฮะ
คือข้างหลังบ้านเขาเนี่ยต้องรื้อฝาออกหมดเลยนะ
ครับ
แล้วก็ไปต้องขยับฝาคราวนี้การขยับฝาเนี่ยมันอาจจะไปชนรั้วของอีกบ้านหนึ่ง
ครับ หรือมันอาจจะบ้านใครมันพอดีพอดีมันก็ทำได้อาจจะมี
ครับ ครับ
คือตรงนี้ผมยังบอกไม่ถูกนะแต่ว่าไอ้รูเนี่ยผมเจาะได้แ
ครับ
ครับ
ต่ฉากหลังเนี่ย ตัวสำคัญคือฉากหลังครับ
ครับ
แสดงว่าที่ลำปางเนี่ย ตรงที่เป็นรูเนี่ยเป็นรูที่ประตูใช่ไหมครับ
หน้าต่าง
เป็นหน้าต่าง
หน้าต่าง
แล้วข้างหลังเนี่ยเป็นโบสถ์หรืออะไรครับ
เป็น เอากระดาษไปปุ๊บก็จะเห็น
อ๋อ
ฮะเอา
เอากระดาษสีขาว
โอเค
เขาจะกางผ้าไว้อาจารย์ผ้าสีขาว
อ่า
อ๋อก็คือต้องเมคเหมือนกัน
ครับ ครับ
แสดงว่าฉากเนี่ยไม่ได้มีอยู่จริง
ครับ
ฉากคือเราเมค
ครับ
ครับ
โอ้ทั้งนั้นพอได้ครับ
ทั้งง่ายเลย
ครับ
ผมอาจจะไปขอร้องบ้านคุณเหมียวเนี่ยครับคุณเหมียว
มีเหรอมีเหรอ
คุณเหมียวรู้จัก
เอ้ยอาจารย์
เป็นเพื่อนกัน
ให้ทำเลย เพื่อได้กลายเป็นจุดท่องเที่ยว
ผมจะไปเจาะหน้าต่างของคุณเหมียว
<laughs> ฮะ ครับ
แล้วพอถึงวันนั้นเนี่ยที่พระ มันเกี่ยวพระอาทิตย์ด้วยนะ
มันไม่ทุกวัน
ก็ทุกวันได้แต่ว่า
วันที่คำนวณ
มัน วันที่คำนวณเนี่ยมันจะมีวันชัดแจ๋วชัดไม่แจ๋วนะ
อ๋อ
ก็คือพูดง่ายว่าจริงๆแล้วเนี่ยภาพเนี่ยมันเห็นได้ทุกวัน
ครับ
นะแต่มันจะมีวันที่เจ๋งๆคือมีออร่าดวงอาทิตย์อยู่อะไรเนี่ยนะ
ครับ
ถ้าอย่างนั้นเนี่ย
โอ้
เฮ้ย
ผมต้องอาจจะต้องไปขอ
ถ้าใครบ้านใครอยู่ใกล้โบราณเจดีอะไรเนี่ย
ครับ
ไปลองคำนวณดูแล้วเจาะดูแล้วก็ทำได้
มีครับ
ครับ
บ้านคุณเหมียวเนี่ยเป็นเพื่อนผมเดี๋ยวผมจะไปเจรจาคุณเหมียวว่า
เฮ้ยเพื่อเปิดเป็นสถานที่ท่องเที่ยว
อันนี้มันต้องขึ้นไปห้องนอนคุณเหมียวก็ดี
<laughs>
คือเอางี้ครับเดี๋ยวผมขอติดไว้เป็นการบ้านก่อนว่าอันนี้เป็นวิทยาศาสตร์ทำได้ครับ
ฮะ ครับ
เราจะพิสูจน์การที่สกลนครเลยนะครับว่า
เพียงแต่ว่า
ฮะ
ผมจะต้องไปหาฉาก
เอ้ย
ที่พอดี
บ้านแถวนี้เหรอ
ครับก็เนี่ยคุณเหมียวเข้าบ้านอยู่หลังเนี่ยครับ
โอ
เอาละ
เขาขายเนื้อไส้หมูอยู่ตรงเนี้ยครับ
้
เฮ้ย
โอ้
โอ้ถ้าเปลี่ยนเป็นภาพจริงก็กลับก็เก็บตังค์ได้เลยดิ
ครับ
ก็
เพราะว่าที่ลำปางเนี่ยเขาให้ห้ามผู้หญิงขึ้น แต่ที่นี่บ้านคน
ฮะ ก็กินไส้หมูไปด้วยแล้วชม
โอ้โหชมภาพจริงหัวครับ
คราวนี้เขาเลี้ยงหมาเยอะครับอาจจะต้องเอาหมาเข้าไปในคอกก่อน
คือ
ฮะ
ที่ผมเสนอแนวคิดเนี่ยก็คือบ้านใครอยู่ใกล้สถานที่ศักดิ์สิทธิ์หรือสถานที่
ครับ
ได้ครับ
คุณสามารถคำนวณได้
ครับ
ทำได้ครับเขา
ครับ
ทำได้แล้ว
เรียกว่าปรากฏการณ์กล้องรูเข็ม
นี่เป็นจุดประกายสำหรับบ้านคนที่อยู่ใกล้สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ใหญ่ๆ
ครับ
ครับผม
โตๆเนี่ย
อันนี้เป็นวิทยาศาสตร์นะครับ
ครับ
ครับครับ
เฮ้ยนั่นในกรุงเทพก็สามารถตึกได้เลยอาจารย์
ได้ครับคือ
เฮ้ยในกรุงเทพ
รูเนี่ยเจาะได้ไม่ยาก
ครับ
ครับ
แต่ไอตัวฉากเนี่ย มันยาก
ครับ
ครับ
ก็
อันนี้ให้เป็นไว้การบ้านนะครับสำหรับใครจะลงทุนทำธุรกิจภาพจริงหัวกลับ
ครับ
น่าสนใจเหมือนกันนะ
น่าสนใจฮะ
ดังนั้นเดี๋ยวเอางี้ครับผมขอติดไว้เป็นการบ้าน
ฮะ
เดี๋ยวผมจะไปคุยกับคุณเหมียวว่า
บ้านแถวนี้ก็ได้เดี๋ยวขอเช่า
ครับเขาก็เนี่ยบ้านคุณเหมียวเขาอยู่ตรงนี้ครับ
ครับ
น่าจะได้หลังนี้หรอบ้านเก่านั่นป่ะ
ครับ
เนี่ยนะครับหลังเนี่ยครับ
ที่มีหน้าจั่ว
ครับ
โอ้โห
เนี่ยครับเขาขายหมู
นะ
เนี่ยตอนนี้เขารู้สึกเขายังขายหมูอยู่ครับ
เฮ้ย เปิดเป็นสถานที่ unseen
ครับโอเคครับแม่ขอบคุณมากครับที่บอกอันนี้ครับครับ
<laughs> ฮะ ฮะ
เพื่อที่จะพิสูจน์ได้ไง
ครับ
และตอนนี้ผู้หญิงกับผู้ชายเข้าดูได้หมดเลย
ครับ อันนี้คุณเหมียวนอกจากขายไส้หมูแล้วเนี่ยยังขายค่าเข้าชม
แต่นี้
ครับ
นี่อันนี้เนี่ยก็เปลี่ยนเป็นเลยว่าผู้ชายห้ามเข้า ผู้หญิงเข้าได้อย่างเดียวผู้ชายเสียตังค์
เอา งั้นผมก็ต้องไปเสียตังค์นะครับโอเคครับได้ครับ
อันนี้ผู้ชายเข้าชม
ครับ
คือสิ่งเหล่านี้เนี่ยถ้าเราพัฒนาเป็นการท่องเที่ยวได้เป็นอย่างดี
ครับ
ครับหมายขอบคุณมากครับไอเดียนี้เนี่ยผมยอมรับว่าผมเป็นนักวิทยาศาสตร์ก็จริงแต่ยังคิดไม่ถึงตรงนี้แต่พอบอกผมปุ๊บเนี่ยผมนึกออกว่าทำยังไงครับ
คือ ทำได้ทั่วประเทศเลยดิ
ก็ที่ไหนก็ทำได้คือกล้องรูเข็มเนี่ยมันผลิตเมื่อไหร่ก็ได้อยู่แล้วครับ
ครับคือเราเจาะทุกบ้านใครก็ได้หมด
คือถ้าคุณไตรเทพจะมองพระอาทิตย์พรุ่งนี้เนี่ยผมก็ทำให้ได้
ครับ ครับ
ก็เวลาเรามองสุริยุปราคาเนี่ยเขาห้ามมองด้วย ตาเปล่า
ครับ
ครับ
ก็ใช้กล้องรูเข็มดูเพราะเราดูที่ฉาก
ครับ
ครับ
ใช้กระดาษไข
ครับ
ครับ
ทำฉากดูครับแต่พระอาทิตย์หัวกลับนะ
ครับ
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 ก็นี่เป็นอีกธุรกิจหนึ่งน่าทำนะ
ครับ
ครับ
สถานที่ศักดิ์สิทธิ์โอ้เด็กหน่อยผุดเป็นดอกเห็ดเลยนะ
ก็เป็นไปได้ครับแหมขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
ไปนครพนมก็โอเคนะอันซีนพระธาตุพนม
อ่า
พระ
อ่า
ใครอยู่ใกล้พระธาตุต่างๆนี่คุณไปส่องดูเผื่อคุณจะฟุก
ธาตุพนม ครับ
นะเก็บภาพเข้าชมจิบกาแฟเลยใครกิน
ก็มีหลายวิธีครับ
ครับ
ถ้าเขามีหน้าต่างอยู่เนี่ย เราฉากไปกั้นที่หน้าต่าง แล้วก็เจาะรู
ครับ
แล้วก็ลองถอยหลังไปดูซิเป็นอีกฉากหนึ่ง
ครับ
แต่ว่ามันต้องคลุมให้มืดๆหน่อยนะ
ครับ
อ่าใช่ฮะ
คื
เฮ้ย
อกล้องรูเข็มเนี่ย ทางนี้ครับ
ถ้ามืดยิ่งมืดยิ่งชัด
มันยิ่งมืดยิ่งชัดครับ
ใช่ ครับ
ครับ ผมเก็บตังค์สบายเลยดิ
ครับ
ปิดวิก
<laughs>
ครับถ้ามีโอกาสขึ้นไปลำปาง ก็จะให้พี่สันสนธิไปดูและคุยพร้อมๆกัน
ครับ
ครับ
พี่ไม่เคยไปดูอ่ะ
ผมได้ยินแต่ผมไม่เคยไปดูครับ
โอ้ตายแล้ว นี่ต้องไปพิสูจน์กันที่ลำปาง
ครับ
ก็หาทุนสนับสนุนอยู่
ครับ
พี่สันสนธิถ้าไปต่างจังหวัดจังหวัดไหนผมขออนุญาตพี่สันสนธิ1 วัน
ครับ
คือได้ไม่ต้องเปลืองค่าใช้จ่ายผม
ครับ
บอกเจ้าภาพหน่อยว่าพี่ผมขอนอนอีกคืนหนึ่ง
ครับครับโอเคครับ
แต่อย่าบอกนะทำไหนผมจะศึกษาจริงผมจะทำคลิป
ครับโอเคครับครับครับ
ครับ
คือถ้ามาสกลนครอยากจะให้พี่สันสนธิไปบรรยายที่ไหน นัดมาเป็นกรุ๊ปทัวร์เลย
ครับ ครับ
ครับ
ฟรี
ครับก็สำหรับสกลนครนี่ฟรีครับ
ฟรีฟรี ต้องมาเป็นคืออย่ามาคนสองคนแล้วให้พี่สันสนธิไปนะครับเสียเวลา
ใช่
คือมาสัก50สัก 100
ครับ ครับ
เดี๋ยวจะไปให้
ครับ
แต่ถ้ามาสองคนนี่คุณเปิดที่ผมทำเนี่ยแล้วก็ไล่ดูเอาเอง
ครับ
แต่ถ้าเป็นจังหวัดอื่น ก็สนับสนุนค่าเดินทาง
ครับเพราะว่า
ค่าพิธีกร
ผมต้องขับรถไป
ครับคือ
ต้องไปพักโรงแรมต้องไปอะไรครับ
อันนี้
ครับ
นาซาเขาเชิญไปต่างประเทศมาเขาจ่ายทุกอย่างจ่ายค่าเครื่องบินยังไงเล่าฟังนิดหนึ่ง
ที่ผมไปบรรยายให้ ชมรมดาราศาสตร์ของรัฐโอคลาโฮมา3 ครั้งครับ
ครับ ครับ
จริงๆแล้ว บ้านลูกสาวผมเนี่ยเขาอยู่ที่รัฐนั้น
ครับ
แล้วก็มีพรรคพวกกันเนี่ยที่เขาเป็นนักดาราศาสตร์ชาวอเมริกัน
ครับ
เขาเห็นว่าผมมีความรู้เรื่องงานวิจัยทางด้านดาราศาสตร์ที่เกี่ยวกับปราสาทขอม
ดาราศาสตร์ ครับ
เขาเห็นเว็บไซต์ผม
ครับ
เขาก็เลยเชิญผมไปบรรยายคนนั่งฟังนี่คือนักดาราศาสตร์ชาวอเมริกันนะ
ครับ
ก็นั่งฟังกันเงียบเลยครับ
ครับ
พอบรรยายจบปุ๊บเนี่ย คำถามแรกที่เขาถามว่าผมเนี่ย จบปริญญาดาราศาสตร์จากมหาวิทยาลัยไหน
ครับ
ผมก็ตอบว่าผมจบปริญญาเกษตรจากประเทศอินเดีย
ครับ ครับ
เขาหัวเราะผมเขาบอกโอ้ อยู่พูดจริงหรือพูดเล่นผมบอกพูดจริงเอาแล้วดูเรื่องรู้เรื่องอย่างนี้นะผมบอกผมเรียนรู้ได้ตัวเองเพราะผมชอบ
ครับ ครับ
เท่านั้นนะครับฝรั่งบอกอ๋อถ้าชอบเนี่ยเราเรียนรู้ได้ตัวเองคือจริงๆแล้วพระท่านก็พูดครับความรู้เนี่ยมันเรียนทันกันหมด
ครับ
ใช่ไหมครับ
ครับ
ก็มีแต่ชั่วแต่ดีแค่นั้นที่เราไม่ทันกัน
ครับ
ฉะนั้น ก็เชิญชวนครับคนรุ่นใหม่ท่านอยากจะรู้อะไรเนี่ยท่านเรียนด้วยตัวเองได้
เข้ามาที่เว็บไซต์พี่สันสนธิชื่ออะไรนะครับ
ครับ YCL สกลครับ
ครับ
YCL สกลแต่จริงๆแล้วง่ายๆเลยคำว่า
พิมพ์ Google
พิมพ์ Google ว่า
ว่าอาจารย์สันสนธิ
สันสนธิก็
สันสนธิ
ครับ
โยงเข้าไปได้ครับ
โยงเข้าไปได้
ครับ
ครับผม
คือถ้าพิมพ์ YCL สกลนครจำไม่ได้แน่นอน
ครับ
อาจารย์ชื่อผมเนี่ยครับ
ครับคลิปนี้แค่นี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ